เอาละครับท่านผู้ชม ก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ เฮ้ย มึงบ้าเปล่าวะ
น้ำท่วมมิดหัว แทนที่จะดีใจ คนเอาข้าวมาแจก ดันควักปืนยิงไล่กู้ภัยเฉย นี่มันหาดใหญ่หรือหนังสงครามครับเนี่ย มาดูความพีคของเขต 8 พื้นที่อาถรรพ์ที่กู้ภัยต้องร้องขอชีวิต คลิกมาฟัง เดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือก กราบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยและพี่น้องชาวหาดใหญ่ที่กำลังลอยคอ หรือนั่งดูข่าวน้ำท่วมอยู่ตอนนี้ วันนี้ผมไม่ได้มาอ่านข่าวพยากรณ์อากาศให้ใครหลับ แต่วันนี้เรามีเรื่องที่มันโคตรจะอีหยังวะ จนต้องหยิบมาขยี้ให้แหลกกันไปข้างหนึ่ง พวกคุณเห็นข่าวหรือยัง ดราม่าน้ำท่วมหาดใหญ่รอบนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำเยอะ น้ำหลาก หรือพายุเข้า แต่มันมีพายุกระสุนแถมมาด้วย เรื่องของเรื่องคือ ในขณะที่พี่น้องชาวหาดใหญ่กำลังลำบาก น้ำท่วมสูง 2-3 เมตร ชนิดที่ว่ามิดหัวต้องขึ้นไปเกาะหลังคากันอยู่ จู่ๆ ก็มีข่าวดังระเบิดออกมาว่า กู้ภัยโดนยิงไล่ เฮ้ย ฟังไม่ผิดครับ ยิงไล่กู้ภัย คือภาพในหัวเรานะ เวลาเรือกู้ภัยมา มันคือเสียงสวรรค์ใช่ไหม มันคือเรือโนอาห์ที่จะพาเราไปกินข้าวกล่อง แต่นี่คืออะไร กู้ภัยขับเรือเข้าไปในพื้นที่ที่เรียกว่าเขต 8 หาดใหญ่ แทนที่จะได้ยินคำขอบคุณ ดันได้ยินเสียงปั้งปั้งแทน เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ในพื้นที่ที่น้ำท่วมหนักมากๆ ไฟก็ตัด น้ำก็ไม่มีกิน ชาวบ้านเครียดจัด อันนี้เราเข้าใจได้ ความหิว ความลำบาก มันทำให้คนสติแตกได้ แต่ความพีคมันอยู่ที่พอเจ้าหน้าที่จิตอาสา เขาอุตส่าห์แบกเรือ ลุยน้ำเน่าๆ เข้าไป เพื่อจะเอาข้าวเอาน้ำไปแจก หรือเข้าไปช่วยคนป่วย ดันไปเจอเจ้าถิ่น หรือใครก็ไม่รู้ล่ะ เกิดอาการหัวร้อน มีการดักตีเรือ มีการปาขวดปาไม้ใส่ และหนักที่สุดคือ ยิงปืนไล่หลังเจ้าหน้าที่ โอ้โห พี่ครับ พี่กะจะกู้ภัยเขาเป็นเป้านิ่งซ้อมยิงปืนเหรอ เขามาช่วยนะเว้ย เขาไม่ได้มาบุกรุกบ้านพี่ ลองนึกภาพตามนะ คุณเป็นกู้ภัย ขับเรือฝ่าดงน้ำเชี่ยว เหนื่อยก็เหนื่อย เงินก็ไม่ได้ ตังค์ตัวเองทั้งนั้น น้ำมันก็เติมเอง พอเข้าไปถึงปุ๊บ กะว่าจะส่งข้าวกล่องให้คุณยายข้างบ้าน จู่ๆ ก็มีเสียงตะโกนด่าทอ สาดเสียเทเสีย ประมาณว่า ทำไมมาช้าจังวะ มึงไปมุดหัวที่ไหนมา แล้วตามด้วยขวดลอยมาตุบตับ ถามจริง เอาอะไรคิด คือเข้าใจว่าเครียด เข้าใจว่าหิว แต่นี่มันกู้ภัยนะเว้ย ไม่ใช่พนักงานส่งอาหารเดลิเวอรี่ที่จะมาการันตีส่งภายใน 30 นาที สภาพน้ำท่วมมิดหัวขนาดนั้น เรือเข้าลำบากขนาดนั้น จะให้เขาซิ่งเรือหางยาวดริฟต์เข้าซอยมาเสิร์ฟถึงเตียงเลยหรือไง ผลลัพธ์คืออะไรล่ะครับ พอเจอแบบนี้กู้ภัยบางทีม เขาต้องถอนกำลังครับ ถอนกำลังเท่ากับหนีตาย ใครจะอยู่ล่ะครับ มาช่วยเขาแท้ๆ แต่ต้องมาเสี่ยงโดนยิงกระบาลแยกเนี่ยนะ เขาก็ต้องรักชีวิตเขาครับ เขามีพ่อมีแม่ต้องกลับไปหา สุดท้ายพอเจ้าหน้าที่ถอนกำลังออกมาชั่วคราว ใครซวยครับ ก็ชาวบ้านตาดำๆ ที่รอความช่วยเหลืออยู่ในนั้นไง คนที่ป่วย คนที่หิว คนที่ต้องการหมอจริงๆ ต้องมารับกรรมเพราะคนหัวร้อนไม่กี่คนที่ทำตัวเป็นนักเลงคลองซอย มันน่าตลกแบบขมขื่นนะ ตรงที่ว่าคนที่ยิงเนี่ย ต้องการให้เขามาช่วยเร็วๆ ใช่ไหม แต่สิ่งที่ทำคือไล่เขาไป ตรรกะพังพินาศมากครับพี่น้อง ยิงเขาเพื่อให้เขาช่วยเนี่ยนะ นี่พี่ใช้ตรรกะดาวอังคารเหรอครับ ดราม่านี่มันเลยกลายเป็นไฟลามทุ่ง คนทั้งประเทศด่าเปิงกัน แต่ประเด็นที่คนสงสัยกันมากที่สุดตอนเนี้ย นอกจากเรื่องความเถื่อนแล้ว คือคำถามที่ว่า ไอ้เขต 8 หาดใหญ่เนี่ย มันคือที่ไหนวะ ทำไมชื่อมันดูเหมือนหนังไซไฟยัง เหมือน District 9 หรือ Hunger Games เขต 8 อะไรแบบนั้นหรือเปล่า ทำไมพื้นที่นี้ถึงมีความดุ ความเดือด และความเถื่อนผสมอยู่ หรือว่าเป็นพื้นที่สีแดง เป็นแดนสนธยา เดี๋ยวพาร์ทหน้าผมจะพาไปเจาะลึกประวัติศาสตร์และโลเคชันของไอ้เขต 8 เนี่ย ว่าจริงๆ แล้วมันคือตรงไหนกันแน่ และทำไมคนหาดใหญ่ถึงเรียกชื่อนี้ ทั้งๆ ที่เปิดแมป Google Map ดู ก็อาจจะไม่เจอชื่อเขต 8 อย่างเป็นทางการ มันมีที่มาครับ และที่มามันคลาสสิกกว่าที่คุณคิด ใครที่กำลังกำหมัดกับพวกยิงกู้ภัยอยู่ ใจเย็นๆ ก่อน เดี๋ยวไปดูต้นตอกันว่าทำไมย่านนี้ถึงเป็นพื้นที่ปราบเซียน ทั้งเรื่องคนและเรื่องน้ำ ตามมาครับ
เขต 8 ไม่ใช่เขตทหาร ไม่ใช่เขตปกครองพิเศษ แต่มันคือตำนาน รู้ไหมว่าชื่อนี้คนหาดใหญ่เรียกกันจนติดปาก แต่คนนอกงงเป็นไก่ตาแตก สรุปมันคือย่านไฮโซ หรือสลัม หรือย่านมาเฟีย แล้วเกี่ยวอะไรกับโทรศัพท์ มาไขปริศนาชื่อเรียกสุดขลังนี้กัน เอาละครับ หลังจากหัวร้อนกับพวกปาขวดใส่กู้ภัยไปแล้ว มาพักหายใจแล้วทำความรู้จักกับสมรภูมิเดือดครั้งนี้กันหน่อย กับคำว่า เขต 8 หาดใหญ่ หลายคนที่ไม่ใช่คนพื้นที่ หรือแม้แต่คนรุ่นใหม่ๆ อาจจะงงว่า เอ๊ะ หาดใหญ่มีแบ่งเขตแบบ กทม. ด้วยหรอ มีเขตจตุจักร เขตบางรัก แล้วนี่เขต 8 คืออะไร บอกเลยครับว่า ไม่มีครับ ในทางราชการ ในทางกฎหมาย ทะเบียนราษฎร บัตรประชาชน ไม่มีคำว่าเขต 8 ปรากฏอยู่เลย อ้าว แล้วชาวบ้านร้านตลาด กู้ภัย หรือแม้แต่นักข่าวเขาเรียกกันทำไม นัดกันมาหรอ เฉลยที่มาของชื่อเขต 8 ฟังแล้วจะร้องอ๋อ หรืออาจจะร้อง ฮะ แค่เนี้ยนะ ย้อนกลับไปในอดีตครับ สมัยที่โทรศัพท์มือถือยังเป็นวุ้น สมัยที่เรายังใช้ตู้โทรศัพท์สาธารณะ หรือโทรศัพท์บ้านหมุนๆ กันอยู่ ตอนนั้นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องโทรศัพท์คือ องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย หรือ ทสท. หรือ TOT ในปัจจุบันนั่นแหละครับ ทีนี้การทำงานของช่างโทรศัพท์ เขาก็ต้องมีการแบ่งโซน แบ่งพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อให้ง่ายต่อการซ่อมแซม เดินสาย บำรุงรักษาใช่ไหมครับ และพื้นที่บริเวณถนนราษฎร์อุทิศ ไล่ตั้งแต่แยกสะพานดำ ยาวไปจนถึงบริเวณหรรษา และพื้นที่รอบๆ นั้น มันดันไปตรงกับพื้นที่การดูแลที่ 8 ขององค์การโทรศัพท์พอดีเป๊ะ คนสมัยก่อน เวลาจะเรียกช่างหรือระบุตำแหน่ง ก็จะพูดกันติดปากว่า อ๋อ อยู่แถวเขต 8 ขององค์การโทรศัพท์ พูดไปพูดมา ตัดคำว่าองค์การโทรศัพท์ออก เหลือแค่เขต 8 จบข่าว แค่นั้นเลยครับ ไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองหรือการแบ่งเขตการปกครองอะไรซับซ้อน มันคือชื่อเรียกแบบชาวบ้านตั้งให้ หรือนิกเนม ที่ดันฮิตติดลมบน จนกลายเป็นชื่อย่านอย่างเป็นทางการในความรู้สึกของคนหาดใหญ่ไปแล้ว แล้วสภาพเขต 8 ของจริงเป็นยังไง อย่าเพิ่งคิดว่าชื่อดูเหมือนรหัสลับ แล้วพื้นที่จะต้องเป็นสลัมลึกลับซับซ้อนนะครับ จริงๆ แล้วเขต 8 หรือย่านถนนราษฎร์อุทิศเนี่ย คือย่านเศรษฐกิจชุมชนขนาดใหญ่เลยนะเว้ย มันคือแหล่งรวมอารยธรรมความเจริญแบบบ้านๆ มีตึกแถวเรียงรายหนาแน่น มีร้านค้า ร้านอาหาร ร้านทอง ร้านของชำ ผับบาร์ ร้านนั่งชิล คือมีทุกอย่าง กลางวันคึกคัก กลางคืนแสงสีเสียงจัดเต็ม เป็นย่านที่คนพลุกพล่านมาก และที่สำคัญประชากรหนาแน่นตึ๊บเลย ลองจินตนาการดูครับ บ้านเรือนปลูกติดๆ กัน ตึกแถวพาณิชย์ยาวเหยียด ตรอกซอกแซวย่อยยุบยับ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่ามีคนอยู่เยอะมาก และคนเยอะก็แปลว่าความหลากหลายก็เยอะตามไปด้วย ในย่านแบบนี้ คุณจะเจอทั้งคนรวย คนหาเช้ากินค่ำ วัยรุ่นสร้างตัว วัยรุ่นทำทรง พ่อค้าแม่ขาย ไปจนถึงกลุ่มคนที่อาจจะใจร้อนหน่อย แบบในข่าว มันคือ melting pot หรือหม้อรวมมิตรของสังคมหาดใหญ่ขนาดย่อมๆ เลยก็ว่าได้ ทำไมถึงถูกจับตาเป็นพิเศษ ความที่มันเป็นชุมชนหนาแน่น และเป็นย่านค้าขาย พอเกิดน้ำท่วมทีหนึ่ง ความเสียหายมันเลยมหาศาลไงครับ ไม่ใช่แค่ทุ่งนาจมน้ำ แต่เป็นร้านค้าจมน้ำ รถยนต์จมน้ำ มอเตอร์ไซค์จมน้ำ ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านจมน้ำ มูลค่าความเสียหายมันเยอะกว่าพื้นที่เกษตรกรรมหลายเท่า และด้วยที่คนอยู่เยอะ เวลาเดือดร้อนมันก็เดือดร้อนกันเป็นหมู่คณะ เสียงบ่นเสียงด่า ความต้องการความช่วยเหลือมันก็เลยพุ่งสูงปรี๊ด ลองนึกภาพคนเป็นหมื่นคนในโซนนั้น หิวพร้อมกัน ไฟดับพร้อมกัน ส้วมกดไม่ลงพร้อมกัน มันคือนรกบนดินดีๆ นี่เองครับ ดังนั้น พอมีดราม่ายิงกู้ภัยเกิดขึ้นในพื้นที่ที่คนเยอะขนาดนี้ และเป็นพื้นที่ที่ทุกคนรู้จักดีในชื่อ เขต 8 ข่าวมันเลยดังระเบิดเถิดเทิง ยิ่งกว่าพลุปีใหม่ เพราะมันสะท้อนว่า แม้แต่ในย่านชุมชนเมือง ย่านที่ดูเหมือนจะเจริญ ก็สามารถกลายเป็นแดนเถื่อนได้ทันทีเมื่อภัยพิบัติมาเยือน แต่เดี๋ยวก่อน ทำไมย่านนี้ถึงน้ำท่วมหนักจังเลย ทั้งๆที่เป็นย่านเศรษฐกิจ ทำไมน้ำต้องมาลงที่นี่ หรือเจ้าที่แรง หรือผังเมืองป่วย เดี๋ยว part หน้า ผมจะมาวิเคราะห์เชิงกายภาพปนบ่นให้ฟัง ว่าทำไมเขต 8 ถึงกลายเป็นแก้มลิงจำเป็น ที่ทำเอาชาวบ้านสำลักน้ำกันทั่วหน้า
ฝนตกที่อื่นอาจจะแค่แฉะ แต่ถ้าตกหาดใหญ่เมื่อไหร่ เขต 8 เตรียมตัวแปลงร่างเป็นเมืองบาดาล ทำไมพื้นที่นี้ถึงเป็นแม่เหล็กดูดน้ำ เป็นเพราะเวรกรรม หรือผังเมืองห่วยแตก แล้วทำไมน้ำท่วมทีไร ระดับน้ำถึงมิดหัวคนยืน มาดูความจริงที่น่าเจ็บปวดกัน มาต่อกันครับ หลังจากรู้ที่มาของชื่อเขต 8 ไปแล้ว คราวนี้มาดูเรื่องที่น่าปวดหัวยิ่งกว่า นั่นคือทำไมน้ำต้องมารักมาหลงพื้นที่นี้จังวะ คือต้องบอกก่อนว่าหาดใหญ่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องน้ำท่วมอยู่แล้ว เป็นเมืองแอ่งกระทะในตำนาน แต่ในบรรดาแอ่งทั้งหมด พื้นที่เขต 8 ถนนราษฎร์อุทิศและบริเวณใกล้เคียงเนี่ย มันคือจุด VIP ที่น้ำชอบมาเช็คอินเป็นพิเศษ สาเหตุที่ 1 ชุมชนหนาแน่นเท่ากับทางด่วนน้ำตัน อย่างที่เล่าไปใน part ที่แล้วครับ เขต 8 คือดงตึกแถว ดงบ้านคน ความเจริญมันเข้าไปอัดแน่นจนแทบไม่มีที่ว่าง ทีนี้พอฝนตกลงมาหนักๆ หรือน้ำเหนือไหลหลากลงมา น้ำมันจะไปทางไหนครับ ธรรมชาติของน้ำคือต้องไหลลงที่ต่ำหรือไหลลงคลอง แต่สภาพเมืองที่แน่นตึ๊บขนาดนี้ สิ่งปลูกสร้าง ถนนหนทาง คอนกรีตทั้งนั้น มันกลายเป็นเขื่อนกั้นน้ำโดยไม่ตั้งใจ ทางระบายน้ำตามธรรมชาติ ลืมไปได้เลยครับ ถมดินสร้างบ้านกันหมดแล้ว เหลือแต่ท่อระบายน้ำเล็ก ๆ ที่บางทีก็ตันเพราะขยะ อันนี้ต้องด่าพวกมักง่ายทิ้งขยะลงท่อด้วยนะ พอน้ำมันไม่มีที่ไป มันก็เอ่อสิครับ รอระบายเหรอ รอชาติหน้าบ่ายๆนู่น มันเลยสะสมตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นสระว่ายน้ำโอลิมปิกกลางถนน สาเหตุที่ 2 พื้นที่ลุ่มต่ำหรือ low zone ถ้ากางแผนที่ดูระดับความสูงของพื้นที่ โซนนี้มันต่ำกว่าโซนอื่นนิดหน่อยครับ พอน้ำจากโซนที่สูงกว่าไหลลงมา มันก็มารวมกองกันที่นี่แหละ เหมือนเวลาเราเทน้ำลงพื้น เทตรงไหนมันก็ไหลไปกองตรงหลุมต่ำสุด ชาวบ้านเขต 8 เลยรับบทผู้รับเหมางานน้ำไปโดยปริยาย รับน้ำจากเพื่อนบ้านมารวมไว้ที่ตัวเอง พอน้ำมาเจอกับการระบายน้ำที่ยากลำบาก ตูม กลายเป็นโกโก้ครันช์ ความวิบัติระดับ 2-3 เมตร คุณลองจินตนาการดูนะ ระดับน้ำ 2-3 เมตรนี่มันสูงขนาดไหน ประตูบ้านมาตรฐานสูง 2 เมตร คือมิดประตู คนสูง 170 เซนติเมตร คือมิดหัว ต้องชูมือขอชีวิต
รถกระบะยกสูง เหลือแต่หลังคาหรือไม่ก็จมหายไปเลย นี่คือสาเหตุว่าทำไมสถานการณ์ในเขต 8 ถึงวิกฤตหนักมาก เพราะมันไม่ใช่แค่น้ำเจิ่งนองเดินลุยได้ แต่มันคือการถูกตัดขาดโดยสมบูรณ์ ชั้นหนึ่งของบ้านคืออยู่ไม่ได้แล้วต้องหนีขึ้นชั้นสอง ใครมีบ้านชั้นเดียวครับ จบเห่ ต้องปีนไปอยู่บนหลังคา หรืออพยพออกอย่างเดียว ไฟฟ้าต้องตัดเพื่อความปลอดภัย ไม่งั้นไฟดูดตายหมู่ น้ำประปาบางทีก็ใช้ไม่ได้ หรือน้ำสกปรกไหลย้อนเข้าแท็งก์ สภาพแวดล้อมที่บีบคั้น ลองนึกสภาพคนอยู่ในคุกน้ำนะครับ ไฟมืดตึดตือ อากาศร้อนอบอ้าว หรือไม่ก็หนาวสั่นเพราะฝนตก ยุงชุม ขี้เยี่ยวลำบาก ข้าวหมด น้ำดื่มหมด โทรศัพท์แบตหมด ติดต่อใครไม่ได้ ผ่านไป 1 วัน ยังพอทน ผ่านไป 2 วัน เริ่มหงุดหงิด ผ่านไป 3 วัน สติเริ่มหลุด และนี่แหละครับคือเชื้อเพลิงชั้นดีที่ทำให้เกิดดราม่าใน part แรก สภาพแวดล้อมที่กดดันสุดขีด บวกกับความช่วยเหลือที่เข้ามาถึงยากลำบาก เพราะน้ำลึกและเชี่ยวมาก เรือเล็กเข้าไม่ได้ เรือใหญ่ก็ติดซอกซอย ทำให้ชาวบ้านบางส่วนเกิดความเครียดสะสม จนระเบิดออกมาเป็นการกระทำที่ก้าวร้าว ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกนะครับ ผิดเต็มประตู แต่เรากำลังวิเคราะห์ให้เห็นภาพว่าทำไมมันถึงมาเดือดที่จุดนี้ เขต 8 มันคือพื้นที่ปราบเซียนของจริง ทั้งภูมิศาสตร์ที่แก้ยาก และความหนาแน่นของคนที่ทำให้การจัดการโกลาหล ถ้าระบบระบายน้ำดีกว่านี้ หรือมีการวางผังเมืองที่ไม่ไปขวางทางน้ำตั้งแต่แรก เรื่องแบบนี้อาจจะไม่หนักหนาสาหัสขนาดนี้ก็ได้ แต่นั่นแหละครับ พูดตอนนี้ก็เหมือนวัวหายล้อมคอก สิ่งที่เกิดขึ้นคือหายนะซ้ำซากที่คนเขต 8 ต้องเจอ และพอดราม่าเกิด แทนที่คนจะเห็นใจ ดันมีกระแสสมน้ำหน้าตีกลับมาอีก เพราะพฤติกรรมยิงกู้ภัยนั่นแหละ เดี๋ยว part หน้าเราจะมาขยี้ประเด็นจิตวิทยาความถ่อยกันต่อว่า ทำไมคนเราถึงสิ้นคิดขนาดทำร้ายคนมาช่วยได้ลงคอ
เครียด หิว กดดัน เป็นข้ออ้างให้คุณหยิบปืนมายิงคนช่วยได้จริงเหรอ หรือจริง ๆ แล้วมันคือสันดานดิบที่ถูกปลุกขึ้นมา มาวิเคราะห์กันชัดๆว่าทำไมดราม่าเขต 8 ถึงสะท้อนความเปราะบางของสังคมไทย และบทเรียนราคาแพงที่ผู้หัวร้อนต้องจำใส่กะโหลก มาถึง part ที่เดือดที่สุด และน่าด่าที่สุดกันครับ เราคุยเรื่องภูมิศาสตร์ เรื่องที่มาของชื่อไปแล้ว คราวนี้มาคุยเรื่องคนล้วนๆ จากเหตุการณ์ที่มีการตะโกนด่า ปาขวด ดักตีเรือและยิงปืนใส่กู้ภัย คำถามตัวโตๆที่ทุกคนถามคือทำไปทำไม ชาวบ้านบางคนให้สัมภาษณ์ หรือมีกระแสแก้ต่างออกมาในทำนองว่า ก็กู้ภัยมาช้า คนในบ้านจะอดตายอยู่แล้ว ตะโกนเรียกแล้วไม่จอด ขับเรือผ่านไปเฉยเลย เลือกปฏิบัติช่วยแต่พวกรวยๆหรือเปล่า มา เดี๋ยวผมจะเคลียร์ทีละประเด็นแบบจัดหนัก มาช้า พี่ครับ น้ำสูง 3 เมตร รถเข้ามาไม่ได้ ต้องใช้เรือ แล้วเรือกู้ภัยนะ ไม่ใช่เรือสปีดโบ๊ทพัทยาที่จะซิ่งปรู๊ดปราดได้ ในน้ำมีอะไรบ้าง มีขยะ มีรั้วเหล็กแหลม มีตอไม้ มีสายไฟห้อยระโยงระยาง เขาต้องค่อยๆขับ ขืนขับเร็ว ใบพัดเรือฟันขาชาวบ้านขาด หรือเรือล่ม กู้ภัยตายห่าขึ้นมา ใครรับผิดชอบ มาช้าดีกว่าไม่มา ท่องไว้ครับ เรียกแล้วไม่จอด อันนี้ต้องเข้าใจระบบหน้างาน กู้ภัยบางลำเขามีภารกิจเฉพาะหน้าครับ เช่น เขากำลังรีบไปรับผู้ป่วยติดเตียงที่อาการโคม่าอยู่ข้างใน หรือกำลังขนเสบียงไปจุดกระจายของหลัก ถ้าเขาแวะแจกทุกบ้านระหว่างทาง ของหมดก่อนถึงเป้าหมายครับ หรือถ้าเขาแวะรับทุกคน เรือจมครับ การที่เขาขับผ่านไม่ได้แปลว่าเขาแล้งน้ำใจ แต่เขาอาจจะมีภารกิจที่ด่วนกว่าอยู่ข้างหน้า การที่คุณไปดักตีเขา มันคือการขัดขวางการช่วยชีวิตคนอื่นนะเว้ย เห็นแก่ตัวไปเปล่า ความเครียด versus สันดาน นักจิตวิทยาอาจจะบอกว่า สถานการณ์วิกฤตทำให้สัญชาตญาณการเอาตัวรอดทำงานจนลืมเหตุผล โอเค ทฤษฎีนี้ฟังขึ้นสำหรับการแย่งกันหยิบของแจก แต่การหยิบปืนมายิงไล่หลัง อันนี้ไม่ใช่สัญชาตญาณการเอาตัวรอดครับ อันนี้คือสันดานนักเลงครับ คนปกติที่หิว ต่อให้โมโหแค่ไหน เขาไม่คว้าปืนมายิงคนที่เอาข้าวมาให้กินหรอกครับ การยิงปืนใส่ มันคือการข่มขู่ คือการโชว์ power ว่ากูใหญ่ในถิ่นนี้นะ มึงต้องสนใจกู มันคืออีโก้ของคนบางกลุ่มที่คิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล แม้แต่ตอนน้ำท่วมปากก็ยังไม่ทิ้งลายความกร่าง ผลกรรมทันตาเห็น สิ่งที่คุณทำลงไป มันส่งผลเสียแบบ domino effect เลยครับ 1. เจ้าหน้าที่ถอนกำลัง พอมีข่าวว่ามีการยิงกัน กู้ภัยโซนอื่นเขาก็ไม่กล้าเข้าครับ ใครจะเอาชีวิตไปทิ้ง ผลคือพื้นที่เขต 8 ยิ่งถูกตัดขาดหนักกว่าเดิมครับ ของกินที่ควรจะได้ก็ไม่ได้ คนป่วยที่ควรจะถูกพาออกมาก็ต้องรอต่อไป สมน้ำหน้าไหมครับ ทำตัวเองแท้ๆ ยิงเขาหนึ่งนัด แลกกับความช่วยเหลือที่หายไปทั้งกองครับ คุ้มไหมถามใจดู 2. สังคมประณาม ตอนนี้คำว่าเขต 8 กลายเป็นตำบลกระสุนตกในโซเชียล คนด่ากันยับ คนดีๆ ในพื้นที่พลอยซวยไปด้วย ชาวหาดใหญ่หลายคนออกมาบ่นว่า อายแทนว่ะ ปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งข้อง ชาวบ้านดีๆ ที่เขารอความช่วยเหลืออย่างสงบ กลายเป็นถูกมองเหมารวมเป็นพวกป่าเถื่อนไปด้วย น่าสงสารคนกลุ่มนี้มากครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความจน ความลำบาก ไม่ใช่ข้ออ้างในการทำตัวถ่อย ในวิกฤตเดียวกัน มีคุณยายหลายคนยกมือไหว้คุณกู้ภัยทั้งน้ำตา มีวัยรุ่นหลายคนออกมาช่วยเข็นเรือ ช่วยแจกของ นั่นคือเนื้อแท้ของจิตใจครับ สถานการณ์วิกฤตมันไม่ได้สร้างปีศาจ แต่มันเผยธาตุแท้ของปีศาจที่ซ่อนอยู่ในตัวคนบางคนต่างหาก เดี๋ยว part สุดท้าย เรามาสรุปบทเรียนและหาทางออกกันดีกว่าว่า หลังจากน้ำลดแล้ว หวังว่าจะลดเร็วๆนี้นะ ชาวหาดใหญ่และพวกเราคนไทยต้องปรับตัวยังไง ไม่ให้เรื่องทุเรศทุเรศแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำอีก
น้ำมาเดี๋ยวก็ไป แต่ชื่อเสียงที่สร้างไว้มันจะติดตัวไปอีกนาน บทสรุปดราม่าเขต 8 สอนอะไรเราบ้าง และเราจะจัดการกับความเสี่ยงทั้งเรื่องน้ำและเรื่องคนยังไงในอนาคต อย่าปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปแค่เป็นข่าวขำขัน แต่มันคือวาระแห่งชาติที่ต้องคุย เดินทางมาถึง part สุดท้ายแล้วครับพี่น้อง กับมหากาพย์เขต 8 หาดใหญ่ น้ำท่วม ดราม่า และกระสุนปืน ตอนนี้สถานการณ์น้ำอาจจะเริ่มคลี่คลายในบางจุด หรือบางจุดอาจจะยังหนักอยู่ แต่สิ่งที่ชัดเจนยิ่งกว่าระดับน้ำคือบทเรียนที่เราได้จากเรื่องนี้ครับ 1. การสื่อสารคือหัวใจ ปัญหาส่วนหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านเครียดจนสติแตก คือความรู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง ทางการต้องทำการบ้านหนักขึ้นครับ ในยุคที่ทุกคนมีมือถือถ้าแบตไม่หมดนะ การสื่อสารต้องแม่นยำ อีกกี่ชั่วโมงเรือจะเข้า จุดไหนวิกฤตที่สุด ทำไมเรือลำนี้ถึงไม่จอด ติดป้ายบอกไปเลยไหมว่าลำนี้รับส่งผู้ป่วยเท่านั้น ลำนี้ส่งเสบียงโซน A ความชัดเจนจะช่วยลดแรงปะทะได้เยอะครับ ดีกว่าปล่อยให้ชาวบ้านนั่งเดา แล้วมโนไปเองว่าเขาไม่ช่วย 2. กู้ภัยต้อง save ตัวเอง เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องเตือนใจพี่ๆกู้ภัยทั่วประเทศเลยครับว่า safety first ไม่ใช่แค่เรื่องอุปกรณ์ แต่มันรวมถึงความปลอดภัยจากมนุษย์ด้วยครับ การประเมินสถานการณ์หน้างานสำคัญมาก ถ้าเจอพื้นที่เสี่ยง พื้นที่ดุอาจจะต้องขอกำลังตำรวจ หรือทหารที่มีอาวุธ
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ